ฟาโรห์ดำแห่ง nubia จากทาสสู่ผู้ปกครองอียิปต์ อียิปต์ดินแดนอายคุปต์โบราณที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานมากกว่า 5,000 ปี ผ่านการรบราฆ่าฟันแย่งชิงพื้นที่กัน ตั้งแต่ชาวพื้นเมืองจนถึงการเข้ามาของชาวโรมัน แต่เชื่อไหมคะว่าครั้งหนึ่งอียิปต์เคยถูกปกครองด้วยชาวแอฟริกันผิวดำรวม 100 ปี มีกษัตริย์ปกครองถึง 5 พระองค์ ที่ได้รับสมญานามว่า The Black Pharaoh วันนี้พวกเรารอบรู้รอบโลกจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับประวัติหน้าหนึ่งของอียิปต์โบราณ ที่ครั้งหนึ่งเคยถูกคนผิวดำปกครอง แต่ก่อนที่จะไปติดตามรับชมกัน รบกวนขอคนละ1ไลค์ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องรอบรู้รอบโลก ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ที่เรานำมาเสนอกันเรื่อยๆนะคะณพื้นที่แห่งหนึ่งทางตอนใต้ของอียิปต์โบราณ ที่ซึ่งเป็นจุดบรรจบกันของแม่น้ำไนล์สีน้ำเงิน และแม่น้ำไนล์สีขาว เป็นที่ตั้งของหนึ่งในอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดของทวีปแอฟริกาโบราณ นั่นก็คือพื้นที่ที่เรียกว่า nubia เรื่องราวของชาว nubia ถูกบันทึกครั้งแรกเมื่อ 2,300 ปีก่อนคริสตกาลโดยชาวอียิปต์เกี่ยวกับการค้าระหว่างอียิปต์และ nubia ในเวลานั้นชาวอียิปต์นำเข้าทองคำธูปไม้มะเกลือ ทองแดง งาช้าง ผ่านทาง nubia ความสัมพันธ์ระหว่างชาวอียิปต์และชาว nubia แสดงให้เห็นถึงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมอย่างสันติ มีการแต่งงานแบบผสมผสานกัน นักแม่นธนูชาว nubia ถูกจัดจ้างเข้าสู่กองทัพของอียิปต์ด้วยความสามารถที่ยอดเยี่ยมในเรื่องของความแข็งแกร่ง และยิงธนูได้แม่นยำ ถัดมาอีก 300 ปี อียิปต์ก็สามารถพิชิต nubia ได้อย่างเบ็ดเสร็จ ยึดเมืองทองของชาว nubia และสร้างศูนย์กลางปกครองใหม่ที่ napata ทำให้อียิปต์กลายเป็นแหล่งทองคำที่สำคัญในตะวันออกกลาง ชาว nubia จึงซึมซับอารยธรรมอียิปต์เข้ามาสู่ดินแดนของตน นับตั้งแต่นั้น ทั้งวัฒนธรรม ภาษา ความเชื่อ และเทพเจ้าอียิปต์ล้วนกลายเป็นส่วนหนึ่งของอารยธรรม nubia ชาว nubia อยู่ภายใต้การปกครองของอียิปต์มาร่วม 1,000 ปี ผ่านการปกครองของอียิปต์หลายราชวงศ์จนกระทั่งถึง 750 ปีก่อนคริสตกาล อียิปต์ค่อยๆเสื่อมถอยลง เริ่มเผชิญสภาวะไร้เอกภาพ ดินแดนต่างๆเริ่มแตกออกเป็นแคว้นเล็กแคว้นน้อย ในขณะเดียวกัน อาณาจักรของชาว nubia กลับเริ่มเข้มแข็งขึ้นมา เกิดเป็นอาณาจักร kush ภายใต้การนำของกษัตริย์ปีเย กษัตริย์ปีเยเริ่มเปิดฉากทำสงครามกับกลุ่มดินแดนทางเหนือจนกระทั่งรวบรวมอาณาจักรอียิปต์ขึ้นมาใหม่ได้ พระองค์จึงกลายเป็นฟาโรห์ชาว nubia ผิวดำองค์แรกที่ปกครองอียิปต์ได้อย่างสมบูรณ์ เริ่มยุคสมัยราชวงศ์ที่ 25 แห่งอียิปต์ ถึงแม้ว่าราชวงศ์ที่ 25 จะเป็นชาว nubia แต่ก็ถือว่ายังมีความเป็นอียิปต์สูงมาก พวกเขาใช้ภาษาอียิปต์เป็นสื่อกลาง และปฏิบัติตนตามวัฒนธรรมอียิปต์อย่างเข้มงวด พวกเขาบูชาเทพอามุนหรือสุริยเทพ นอกจากนี้ยังถือว่าเป็นยุคฟื้นฟูศิลปะวัฒนธรรมของอียิปต์กลับมาสร้างพีระมิดเพื่อใช้เป็นที่ฝังศพซึ่งหายไปนานกว่า 500 ปี วัดและอนุสรณ์สถานถูกบูรณะปรับปรุงทั่วหุบเขา ชาว nubia ปกครองอียิปต์ได้ 88 ปี ก็ถูกชาวอัสซีเรียพิชิตล่าถอยกลับลงไปตั้งเมืองหลวงอยู่ที่เมโร ซึ่งเป็นพื้นที่ที่อุดมไปด้วยแร่เหล็กและไม้เนื้อแข็ง นอกจากนี้ยังสามารถเข้าถึงเส้นทางทางการค้าไปยังทะเลแดงได้อีกด้วย ถึงแม้ว่าจะถูกบีบให้ถอยหลังกลับมาลงทางใต้ แต่พวกเขาก็ยังคงรักษาขนบธรรมเนียมในการฝังศพและการสร้างพีระมิดเหนือสุสานกษัตริย์สืบต่อมา พีระมิดของ nubia ยังมีความลาดชันเป็นเอกลักษณ์มากกว่าพีระมิดของอียิปต์อีกด้วย มีการค้นพบพีระมิดในพื้นที่ของ nubia ซึ่งเป็นประเทศซูดานในปัจจุบันมากกว่าพีระมิดในประเทศอียิปต์เสียอีก และด้วยยุคสมัยอันสั้นของราชวงศ์ที่ 25 และศูนย์กลางการศึกษาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อียิปต์มักอยู่กับชนชาติอื่นเสียเป็นหลัก ทำให้เรื่องราวของฟาโรห์ผิวดำเหล่านี้ไม่ค่อยถูกพูดถึงบ่อยนัก กระทั่งจอไรเนอร์ นักไอยคุปวิทยาจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดลงพื้นที่สำรวจซูดานเมื่อต้นคริสตศตวรรษที่ 20 และค้นพบมรดกทางโบราณคดีจำนวนมากในดินแดนอียิปต์ของซูดาน ตัวตนของชาว nubia และราชวงศ์ nubia แห่งดินแดน kush จึงเป็นที่รู้จักมากขึ้นในแวดวงนักประวัติศาสตร์ โบราณคดี และไอยคุปวิทยา จบกันไปแล้วนะคะกับฟาโรห์ดำแห่ง nubia หากคุณชอบคลิปเรารบกวนขอคนละ1ไลค์ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องรอบรู้รอบโลก ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ